ลำดับถัดไปค่ะ หมายเลขหกนะคะ คุณเฟียสภัคพลค่ะ มาในตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรย่านเริงรมย์ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย
ย่าน เริงรมย์เหรอ
ทีนี้ก็ฟังให้ดีนะ เดิมทีฉันคิดว่าตัวเองเหมาะกับการเร้นกายในรังอสูรกลางย่านค้าประเวณี เพราะงั้นก็ต้องสอดแนมเข้าไปให้ลึกยิ่งกว่าในฐานะแขกหรือลูกค้า
เราต้องทำยังไงถึงจะดูกลมกลืนล่ะครับ
ก็ต้องใช้วิธีปลอมตัวอยู่แล้วนะสิพวกนั้นก็แยกย้ายกันไปที่นั่นแล้วรวบรวมข้อมูลมาจากเหล่าเมียของฉัน
ร้านโทคิโตะ หนูจะขยันและตั้งใจทำงานค่ะ
สุมิโกะได้ที่ทำงานเรียบร้อย
สมิโกะจังสมิโกะจัง
อ๋อ ค่ะ
ทางนี้มีคนช่วยไม่พอนะช่วยขนพวกนี้ไปหน่อยได้ไหม
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะขนไปให้นะคะ
ขอบใจนะเธอนี่ขยันขันแข็งดีนะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ฉันทำงานที่นี่
แต่ท่าทางเด็กนั่นจะแกร่งเกินไปแล้วมั้ง
แกร่งจริง
เห็นว่าเถ้าแก่ในร้านเคียวโกคุจะพลัดตกหน้าต่างลงมาตายด้วยล่ะ น่ากลัวจัง
เข้าใจแล้ว ช่างเป็นกลิ่นที่น่าขนลุกอะไรแบบนี้ แย่แล้ว ไม่ได้นะ อย่าเดินมาทางนี้ รีบถอยไปก่อน
มนต์อสูรโลหิต โอบิสังหารแปดทิศ
คราวนี้ทำได้นะ ฟันขาดได้
พี่คะ พี่คะรีบหายใจเร็วเข้าขอร้องล่ะ
ปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง เย ดาบฮาวารี อะไรกัน ผ้าโอบิกำลังเข้าไปในร่างกายเหรอ ไม่สิ ระบำเทพสุริยัน เพลิงอาทิตย์สะบั้น
ต้องรีบเค้นพลังออกมา ให้มากที่สุดเป็นร้อยเท่า
ขอเสียงปรบมือค่ะ คุณเฟียสภัคพลนะคะหมายเลขหกค่ะ สุดยอดมากๆเลย แต่ละท่านที่ผ่านมาหกท่านคือไม่มีใครยอมใครจริงๆนะคะ